ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้จ้ะมาร่วมงานครบรอบ สิบเก้า ปีสยามพารากอนเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ดีใจมากค่ะ ทางเดินก็คือยาวมากวันนี้ เรียกได้ว่าเดินครบทุกมุมของสยามพารากอนเลยนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานครบรอบ สิบเก้า ปีสยามพารากอนนะคะ แฟนๆก็มากันเยอะมาก ยังไงก็ช่วงสิ้นปีแบบนี้ อยากจะพาคนรักพาครอบครัวมาพักผ่อนนะคะ มาเดินเที่ยวหาอะไรทานมีช่วงเวลาดีๆก็แวะมาที่สยามพารากอนกันได้
ปกติมาช็อป
จริงๆเรา
ไฟเพียบเลยอะไรนะคะ
บ่อยไหมอ่ะ มาช็อปบ่อยไหม
มาช้อปปิ้งบ่อย
ที่นี่เหรอ บ่อย เพราะว่าหนูจัดรายการอยู่สยามเซ็นเตอร์ไง ข้ามเสร็จแบบว่าหนูก็จะข้ามมานี่มาแบบกินข้าวอะไรอย่างงี้มากินข้าวมาเดิน
ก็เป็นสายช็อปอยู่แล้ว
สายช็อป ยิ่งแบบปลายปีแบบนี้ งานทรงงานเซลล์แล้วก็ไม่ควรพลาดนะคะ
ไม่เหงาเหรอคะที่นี่
ไม่เหงานะคะ ก็เดินได้ชิลๆ หนูชอบเดินคนเดียวอยู่แล้ว
อวยพรหน่อยลูก
อวยพรหน่อยอวยพร
สิบเก้าขวบแล้ว
ค่ะก็ขออวยพรนะคะ ให้กับสยามพารากอนครบรอบ สิบเก้า ปีนะคะ ก็ขอให้เป็นสถานที่ที่คอยมอบความสุขนะคะ ให้กับคนไทยไปนานๆเลย ใครที่อยากมีความสุขก็ต้องแวะมาที่สยามพารากอนนะคะ ค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่อง
ค่ะ
แม่หยัวที่จบไปเนาะเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการวางยาสลบแมว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะเรา อยู่ในฉากนั้นด้วย
ค่ะ
อ่าพอมีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม ส่วนตัวเฟิร์นที่เป็นในฐานะนักแสดงซีรีส์เรื่องแม่หยัวก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งตัวเฟิร์นก็ได้ออกมา เอ่อ พูดแล้วก็ออกมาแถลงในส่วนของตัวเองเนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียของตัวเองไปแล้วอะนะคะ ใน ในจุดนี้เฟิร์นว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอะค่ะ มันก็จะเป็นบทเรียนให้กับทีมงานแล้วก็คนทำงานที่อยู่ตรงนี้ให้ต้อง เอ่อ ระมัดระวังแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงดีแบบ ก็ต้องเรียนรู้จากบทเรียนที่มันเกิดขึ้นกับข้อผิดพลาดที่ ที่ ที่มันได้เกิดขึ้นน่ะค่ะ เฟิร์นว่ามันก็ตอนนี้มันก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนของ เอ่อ สิ่งที่มันต้องดำเนินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างอย่างภาพที่ออกมาในซีรีส์เองอะค่ะเฟิร์นตกใจกับเหตุการณ์นั้นเหมือนกันไหม
ตกใจค่ะ ตกใจ ก็คือเป็นไปตามอย่างที่เฟิร์นได้ ได้ ได้แถลงไว้ในโซเชียลมีเดียของตัวเองเลยค่ะ
อืม
ว่า
จริงๆจริงๆแล้วเขาบอกว่าเรื่องมันเกิดเพราะว่าการที่นักแสดงออกมาตอกย้ำว่ามันคือการวางยา มันเลยทำให้แบบเรื่องมันบูมขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เฟิร์นว่าตรงนี้เฟิร์นขอไม่ ไม่ ไม่ออกความคิดเห็นในเรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็แล้วกันนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ เฟิร์นว่าเรื่องนี้มัน มันมีคำตอบ แล้วก็ทุกคนก็ได้รับบทเรียนจากสิ่งนี้เป็นไป ไปเป็นเรียบร้อยแล้วอะค่ะใช่
จริงๆในกระบวนการทำงานพวกเราทราบนะคะว่าอันไหนมันได้อันไหนไม่ได้อันไหนทำอันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงการวางยาทำได้ไหมหรือการอะไรยังไงทำได้ไหมตัวนักแสดงทราบกันไหม
เอ่อ ตัวนักแสดงไม่ทราบอยู่แล้วค่ะ อัน อันนี้เฟิร์นต้องขอตอบตรงว่าตัวนักแสดงไม่ ไม่ ไม่ได้ทราบใน ในเรื่องของกระบวนการดังกล่าวอยู่แล้วนะคะ คือจริงๆ ต้อง ต้องบอกว่ายังไง คือต้องบอกว่า คือในส่วนของการทำงานอะค่ะ มัน นักแสดงก็มีหน้าที่มาแสดงรับรู้ในเท่าที่ตัวเองใน สโกป งานของตัวเองอะนะคะ ส่วนในเรื่องอื่นๆอะมันก็เป็นเรื่องการจัดการของของทีมงานอะค่ะใช่
อย่างอย่างที่คุณเขามองว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์ ตรงนี้เฟิร์นมองว่ายังไงบ้างคะ
คือเฟิร์นมองว่ามันมันก็เป็นภาพที่สะเทือนใจอะนะคะ ส่วนตัวเฟิร์นก็ก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ ก็เฟิร์นคิดว่าไม่ได้มีใครอยากให้ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น ตัวเฟิร์นเองก็ไม่ได้รู้สึกสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีบางเอ่อบางความคิดเห็นอะนะคะว่าเอ๊ะทำไมไม่มีการห้ามกันเบรกกันหรือว่าแบบบอกกันแนะนำนักแสดงอะค่ะว่าแบบเฮ้ยมันไม่ควรทำนะอะไรอย่างเงี้ยณตอนที่ถ่ายทำอะนะ
อืม ค่ะก็ ก็อย่าง ค่ะ ก็อย่างที่ที่เฟิร์นแจ้งไปอะค่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ อย่างที่เฟิร์นแจ้งไปอะนะคะ ในในแถลงการณ์ เอ่อ ในแถลงการณ์ของเฟิร์นอะค่ะ คือมันก็เป็นไปตามนั้นเลยว่าเราในฐานะนักแสดงอะค่ะ เราไม่ได้รับรู้ในส่วนตรงนี้จริงๆอะค่ะ
อย่างอย่างทาง
ค่ะ
สัตว์ต่างๆเองเขาก็บอกว่าจะไม่มีการนำสัตว์จริงมาใช้ในการแสดงอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะในฐานะนักแสดงเองรู้สึกยังไงบ้าง
ที่เขาทุกคนแบบเฮ้ยให้คนทำอย่าง
คือเฟิร์น ค่ะ คือเฟิร์นมองว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะ ที่เราเองก็จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าให้ให้ให้การทำงานมันถูกต้องอะค่ะ แล้วก็ไม่กระทบกับสิ่งมีชีวิตที่เขาก็มีชีวิตมีค่าในตัวเขาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาอาจจะพูดไม่ได้เหมือนเราอะนะคะ เฟิร์นว่ามันก็เป็นการทำในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็ควรทำ มันจะได้เป็น เอ่อ เหมือนเขาเรียกเป็นระเบียบที่ที่มันควรจะทำที่มันจะทำให้ เอ่อ การทำงานมันพัฒนาขึ้นไปในทางที่มันถูกต้องอะ
ก็คือมองว่าใช้ ซี จี ก็ได้เนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะต่อไป
ค่ะเฟิร์นว่ามันไม่ควรทำอะไรที่มันส่งผลกระทบต่อใครทั้งนั้นก็ตามอะ
เฟิร์นน่าจะค่อนข้างเครียดกับกับข่าวที่เกิดขึ้นใช่ไหม
เครียดค่ะ ก็ก็ต้องยอมรับว่ามันมันก็กระทบมากๆพอสมควรในในในเรื่องของจิตใจอะค่ะ เพราะว่าเราก็ เอ่อ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าหนูก็เข้าใจกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะค่ะ
ได้คุยกับพี่สันบ้างไหมคะ
ค่ะ
พี่สันเครียด
เอ่อหนูขอไม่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 ตอบในในในส่วนนี้แล้วกันนะคะ
ขนาดไหนบ้าง
แต่ว่าก็ค่ะ มันก็เป็นไปตามอย่างที่ทุกคนเห็นอะค่ะ
กับนักแสดงเองที่เป็นแบบด่านหน้าในการที่ต้องรับมือกับเรื่องอะไรแบบนี้พูดคุยกันยังไงบ้าง
เราก็ให้กำลังใจกันค่ะว่า คือทุกคนเข้าใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ แล้วคนก็รู้ว่ามีคนส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่าตัวนักแสดงเองก็ ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกขอบคุณค่ะสำหรับคนที่เข้าใจในจุดนี้
แต่ในส่วนคนที่เรายังไม่ไม่มีความไม่เข้าใจอะเนาะตรงเนี้ยเราอยากจะบอกอะไรกับเขาอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ หนูว่าเรื่องมันผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วอย่างที่หนูบอกว่าทุกคนก็ได้รับบทเรียนกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็ถ้าจะมีอะไรบอกก็คงต้องขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณคนที่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ ส่งข้อความอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าทำร้ายจิตใจเรามามากกว่าค่ะ
อย่างดาวิกาเองเขาตัดสินใจในการฟ้อง อย่างอย่างอย่างเฟิร์นเองอะตรงนี้มัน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 ถึงขั้นนั้นบ้างไหมอะ
ก็มีนะคะ มีหมายถึงว่ามันก็มีข้อความที่เข้ามาในลักษณะที่เฟิร์นสามารถ
ฟ้อง
เอ่อ สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนนี้เฟิร์นแค่รู้สึกว่า อืม เรา เราไม่ เรา เราแค่ไม่อยาก
ไม่อยากฟ้อง
มี ไม่อยากเหนื่อยกับอะไรแบบนี้ค่ะ คือใน ในส่วนของพี่ใหม่ก็เป็นส่วนของพี่ใหม่เนาะ แล้วเฟิร์นว่าในเคสของพี่ใหม่มันก็ มัน มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ มัน มันก็ลุกลามไป ไปไกลด้วยอะค่ะ ใช่ แต่ในส่วนของเฟิร์น เฟิร์นก็แค่รู้สึกว่า เออ เฟิร์นอยากให้มันจบที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังมีคอมเมนต์อะไร
ใช่ ไม่มีแล้วค่ะ
รุนแรงมาถึงเราบ้างไหมคะไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะใช่ค่ะ
ไอตอนที่มันแรงมันแรงขนาดไหนอะเฟิร์น
มีร้องไห้มีน้ำตากับคอมเมนต์หรือว่า feedback บ้างไหมคะ
มีค่ะ ก็ ก็แรงขนาดที่พี่คิดว่าจะแรงได้ขนาดไหน
แรงได้
ก็ ก็แรงได้ขนาด ขนาดนั้นนะ
ทำงานมาไม่เคยเจอเท่านี้
หนูว่าก็หนักที่สุดเท่าที่หนูเคยเจอ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องกับใหม่ดาวิกาหลายคนก็จิ้นกันนะคะ
ยังไงคะจิ้นเหลือเกิน
อ๋อ
เออยูริ
ค่ะ อ๋อค่ะก็ขอบคุณค่ะ
คู่ล่าสุด
ต่อ ขอบคุณที่ชื่นชอบใน เอ่อ การแสดงของเราทั้งสองคนอะนะคะ แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่า จริงๆเฟิร์นก็เคยมีโอกาสได้พูดไปแล้วว่า ซีรีส์เรื่องแม่หยัวเราไม่ได้ทำซีรีส์ยูริค่ะ นะคะ แต่ว่าตัวละครของตันหยงอะค่ะ มันเป็นตัวละครที่ เอ่อ เป็น เอ่อ เป็นไม่เหมือนคน เป็น เป็นไม่เหมือนกับคนอื่นมากกว่า เป็นตัวละครที่ อ่ะ โอเค เป็น แอล จี บี ที เนาะ เป็น เป็นชอบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สอดแทรกเข้ามาในเรื่องนี้ แต่เราไม่ได้แบบว่าจะมาเป็นซีรี
ขาย
ส์อย่างอื่นนะคะ มันก็ยัง คือถ้าคนได้ติดตามจริงๆ หรือว่าได้ดูจริงๆ ก็จะเห็นเนื้อเรื่องว่ามันก็ยังคงเป็นพูดถึงเกมการเมืองเนาะ การวางแผน การชิงอำนาจกันอยู่ดีอะค่ะ ใช่
อย่างภาพล่าสุดที่เป็นภาพถ่ายกับใหม่
ค่ะ
อ่าอันนั้นคือเป็นการถ่ายอะไรคะเป็นโปรเจกต์หรือเป็นอะไรยังไง
เอ่อ เราคือด้วยความที่เฟิร์นก็ เอ่อ พี่ก้าวก็ ก็ดูเราทั้งสองคนนะคะ เราก็ เราก็สนิทกันจากเรื่องนี้ด้วย เราก็เลย เออ ถ่ายรูปออกมา แล้วก็ตอนนี้เราก็มี เอ่อ แฟนมีตติ้งโปรเจกต์ด้วยอะค่ะ ใช่ ก็ ก็เป็นงานที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้ วันที่แปดนี้ ใช่
ที่สั่งนี่เหรอ
ใช่ค่ะคือเกิดขึ้นเร็วมาก
เสิร์ฟ
คือเราอยากทำขอบคุณ จัดมาเพื่อขอบคุณแฟนๆที่รักในตัวเฟิร์น แล้วก็รักในตัวพี่ใหม่ แล้วก็ชื่นชอบในผลงานของเราทั้งสองคน
เสิร์ฟ moment ต่อเลยไหมคะ
มันคงไม่ได้แบบว่าโมเมนต์อะไรขนาดนั้นนะคะ จริง อย่างที่บอกว่างานนี้เราก็ทำเพื่อขอบคุณแฟนๆจริงๆค่ะ
จัดที่ไหน
จัดที่ Lido Connect ค่ะ วันที่ แปด ธันวาคมนี้ค่ะ
เป็นลักษณะอะไรคะขายบัตรไหมหรือว่ายังไงเฟิร์นขายบัตร
ขายบัตรค่ะขายบัตรตอนนี้ก็หมด
หมด
เอ่อ แถว วี ไอ พี เนี่ยหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
ใช่
รอบนี้กี่ที่นั่งอ่ะเฟิร์น
เอ่อ เราจัดรอบนี้แบบเล็กๆ อบอุ่นอบอุ่นค่ะ ประมาณ สามร้อย นิดๆ ใช่ น่ารักๆ
ซึ่งบัตร บัตรโซเอาไปแล้ว
เอ่อ ส สำหรับ วี ไอ พี sold out ไปแล้วก็ อ ตอนนี้ไปเกินกว่าครึ่งแล้วค่ะ
ยังเหลือ
ใช่ ๆ ก็เหลือ เหลือ เหลืออยู่บ้าง
ซื้อได้ตอนนี้ยังซื้อได้
ซื้อได้ค่ะผ่าน
ผ่านช่องทางไหนพูดดิ
<chuckles> ได้เลยใช่ไหมคะ <chuckles> ผ่านทาง
ได้ได้เลยได้เลย
Ticketmelon ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นยังมีเวลาเนาะยังมีเวลาแบบเก็บการซื้อ
ค่ะ ยังมีเวลาอยู่ ก็ ช่วงนี้หนูก็ซ้อมทุกวันเลยค่ะ ใช่ ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่เราก็จะได้แบบมีโชว์ มีอะไรแบบนี้ให้กับแฟน ๆ ได้ดู
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนโอเค
แน่นอน จัดเต็มค่ะจัดเต็ม <chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่เปิดนะคะ
เท่านี้แหละค่ะ